สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่มิวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพี่มิวอยู่ที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ คุณครูพี่มิวได้นำการทดลองวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆหนึ่งการทดลอง เอ๊ะ แต่จะเป็นการทดลองอะไร ไปทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ มีชื่อการทดลองวิทยาศาสตร์ว่า ถั่วเขียวเต้นระบำ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง น้ำเปล่า สอง โซดา สาม เมล็ดถั่วเขียว และ สี่ แก้วน้ำสองใบ ค่ะ เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์การทดลองถั่วเขียวเต้นระบำของเราไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการทดลอง ขอเชิญเด็กๆไปทดลองกันเลยค่ะ สรุปผลการทดลอง แก้วใบที่หนึ่ง ซึ่งมีน้ำเปล่า ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำไม่ได้ แต่แก้วใบที่สอง ซึ่งมีน้ำโซดา สามารถทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้ เพราะว่าเกิดจากการอัดตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะเบากว่าน้ำ จึงทำให้ลอยขึ้น เมล็ดถั่วเขียวจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว เพราะว่ามีฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดันให้ขึ้นสู่น้ำ เมื่อฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แตกออกจากกัน เมล็ดถั่วเขียวจึงตกลงก้นแก้ว ซึ่งทำให้แก้วใบที่สองมีน้ำโซดา ทำให้เมล็ดถั่วเขียวเต้นระบำได้นั่นเอง ค่ะ กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ ถั่วเขียวเต้นระบำก็จบลงไปแล้ว เด็กๆสามารถนำไปทดลองกับผู้ปกครองที่บ้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่มิ้วขอลาไปก่อน ไว้พบกับกิจกรรมใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย